สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เรามาเก็บข่าวนะคะ gossip บันเทิงจีนกันค่ะ เอามาฝากเพื่อนๆประมาณ ยี่สิบ ข่าวด้วยกันนะคะ เพื่อนๆบางท่านอาจจะงง เอ๊ะแอดวานทำไมแอดวานมีข่าว gossip บันเทิงจีนวันเดียวกันหลายคลิปจังเลยเพื่อนๆ ที่จีนน่ะนะ มันเป็นวงการบันเทิงเนี่ยมันใหญ่มากเลยนะคะ เขาอัปเดตนะคะ ข่าวกันเนี่ยเช้ากลางวันเย็นค่ะ ด้วยหัวข้อที่เป็น gossip บันเทิงนะคะ เต็มไปหมดเลย แล้วก็เนื้อข่าวก็จะมีความตักแตกต่างหลากหลายกันไปนะ <laughs> เพราะฉะนั้นเราไม่ต้องแปลกใจเพื่อนๆค่ะ โอ้โห ที่จีนทุกสิ่งทุกอย่างมันใหญ่เบ้อเริ่มไปหมดค่ะ เรามาที่ข่าวแรกกันก่อนนะคะ เออบอกอีกนิดหนึ่งเพื่อนๆฟังไปเพลินๆนะ เพราะว่ารูปในคลิปเนี่ยคือที่ต้นฉบับเขาก็ใส่รูปมานิดเดียวนะคะ เพราะฉะนั้นแอดวานก็ก๊อปเขามาเลย รูปก็มีเท่านี้แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องมาหวังว่าจะมีดารารูปหลายๆท่านขึ้นที่นี่นะคะ ไม่มีเพื่อนๆมามาแบบต้นฉบับเลยนะคะ เขามาแค่นี้ค่ะ ข่าวแรกนะคะ คนไทยไม่ค่อยคุ้นเคยหรอกคุณจิมมี่หลินนะคะ แต่ว่าบางท่านอาจจะรู้จัก คุณจิมมี่หลินเนี่ยถ่ายทำนะคะ ผลงานที่สี่ที่จีนแผ่นดินใหญ่แล้วเขาก็ใจดีมากเลยนะคะ เขาจองอินเทอร์เน็ตคาเฟ่ไว้ทั้งร้านเลยค่ะ เพื่อให้ทีมงานนั้นได้ทำงานกันอย่างสะดวกสบายนะคะ ถือว่าเจ๋งสุดๆเลยนะคะต่อมาข่าวที่สองก็คือคุณเฉินตูหลิงนั้นนะคะ จะให้ผู้ช่วยเปิดเพลงเบาๆให้เธอก่อนนอนค่ะ เปลี่ยนเพลงหลังจากที่เธอหลับไปแล้ว แล้วก็กลับมาเปิดเพลงต่อทันทีที่เธอตื่นนะคะ อันนี้คือสิ่งที่เธอได้บอกให้ผู้ช่วยนั้นทำเป็นตารางไว้เลยค่ะ อุ้ยแต่ละนะคะ <laughs> น่ารักเชียวต่อมานะคะ ข่าวที่สามเป็นของคุณชูข่ายของเราค่ะในข่าวกอสซิบนี้บอกว่าชูข่ายนั้นได้รับการแต่งตั้งเป็นโฆษกประจำแบรนด์แบรนด์หนึ่งแล้วนะคะ เขารอดตัวแล้วเรียบร้อยสำหรับเรื่องอื้อฉาว เรื่องการพนันของเขาถูกปัดตกไปค่ะ โดยไม่มีการเขาเรียกอะไร โดยไม่มีการแจ้งความอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ เพราะฉะนั้นแล้วก็ยินดีกับคุณชูข่ายด้วยนะคะต่อมานะคะ เป็นข่าวของคุณจูจิงอี้ค่ะ ก็มักจะพกกระจกพกพาขนาดเล็กแล้วก็ลิปบาล์มติดกระเป๋าไว้เสมอ เวลาออกไปข้างนอกค่ะ เวลาแต่งหน้าเธอก็จะค่อยๆจุ๊บริมฝีปากในกระจกเพื่อปรับรูปทรงนะคะ แม้กระทั่งรายละเอียดเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็ดูงดงามไปหมดเลยนะคะ จริงๆแล้วอันนี้ก็เป็นเทคนิคแล้วก็เป็นเรื่องราวที่ผู้หญิงสวยๆเขาก็ทำกันนะ <laughs> แหมเนาะพกลิปบาล์มนะคะ แต่อย่างไรก็ตามค่ะ คนดังอ่ะขยับอะไรก็เป็นข่าวเนาะ ต่อมานะคะ ข่าวคุณหวังซูหลงค่ะ มีเครื่องเล่นเกมย้อนยุคเต็มบ้านเขาเลยนะคะ เมื่อตอนที่ไม่ได้ไปทำงานเนี่ยเขามักจะเก็บตัวแล้วก็เล่นเกม แข่งรถเก่าๆนะคะ อยู่บนโซฟาที่เดิมของเขาอยู่เป็นประจำนะคะ ต่อมาข่าวที่หกเป็นของลู่หานค่ะ ลู่หานเป็นคนเรียบง่ายมากเลย เวลาจัดปาร์ตี้เนี่ย ถ้าไม่ได้ไปร้านอาหารหรูๆ เขาก็มักจะไปที่บ้านเพื่อน เขาถึงกับถามทุกคนล่วงหน้าว่ามีใครไม่ชอบผักชีไหมอะไรไหม ลู่หานเป็นคนเอาใจใส่นะคะเอ่อเพื่อนๆที่เขารักทุกคนนะคะใส่ใจมากกว่าพ่อบ้านเสียอีกนะคะก็โดนแซวไปค่ะต่อมาข่าวที่เจ็ดคุณฐานเจี้ยนซื่อนั้นนะคะบอกว่าโอ้โหฐานเจี้ยนซื่อนั้นโดนนะคะจองตัวไปถ่ายปกนิตยสารถึงห้าฉบับด้วยกันนะคะเดี๋ยวจะออกมาในเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบห้า นี้นะคะท่านใดที่เป็นแฟนๆของคุณฐานเจี้ยนซื่อเก็บเงินเก็บทองไว้ซื้อห้านะคะนิตยสารด้วยกันเพื่อนๆข่าวที่แปดนะคะคุณตีลี่เลอปานะคะคุณเดลบาของพวกเรามีนิสัยพิถีพิถันมากค่ะเวลาเธอตัดริบบิ้นเนี่ยเธอจะจับริบบิ้นเอาไว้นะคะนั่นเลยแล้วก็หลังจากที่ตัดแล้วเนี่ยก็ไม่ปล่อยนะคะจะรอให้คนมารับไปเพราะฉะนั้นริบบิ้นที่เธอตัดนั้นไม่เคยหลุดมือลงพื้นเลยนะคะโอ้เพื่อนๆจำข่าวที่เอ็ดหวานเล่าได้ไหมหลี่ไนเหวินนะคะ <laughs> ใครที่ยังไม่รู้ว่าหลี่ไนเหวินทำอะไรไว้นะคะก็สามารถจะไปอ่านข่าวได้ค่ะแต่ตอนนี้ก็มีข่าวว่าคุณดิลบาของพวกเรานั้นตรงข้ามเลยนะคะต่อมาข่าวที่เก้านะคะคุณหวังอี้ปอค่ะเขานั้นเนี่ยเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องการพับผ้าเก็บเสื้อผ้านะคะได้เป็นระเบียบเรียบร้อยเป็นอย่างมากเลยนะคะจะบอกว่าเขานั้นเป็นพ่อบ้านที่เก่งมากก็ไม่ผิดอะไรอุ้ยน่ารักเนาะข่าวที่สิบค่ะเสี่ยวจ้านนะคะบอกว่าชอบเดินเล่นในหูถงโดยมักจะสวมเสื้อผ้าสบายๆนะคะแต่ว่าเขาปิดหน้าปิดตาใส่หมวกก็เลยเรียกได้ว่าไม่เปิดเผยตัว นอกจากนี้เนี่ยเขายังชอบไปแวะร้านอาหารต่างๆนานาเพื่อไปลิ้มลองอาหารต้นตำรับอีกด้วยนะคะเพื่อนๆที่ไปปักกิ่งเนาะก็ไปเดินบ่อยๆนะแถวถนนนั้นนะคะหูถงเนาะเผื่อไปเจอเสี่ยวจ้านขึ้นมาแต่ว่าจะมองยังไงให้เป็นเสี่ยวจ้านก่อนแจ็คเก็ตแน่นๆนะคะแว่นตาดำใส่มาใส่หมวกเพื่อนๆค่ะโอ้ยตายแล้วข่าวที่สิบเอ็ดนะคะคุณหยางมี่ของพวกเราค่ะคุณหยางมี่นั้นนะคะก็นักข่าวบอกว่ายังเป็นเรื่องที่ยากมากเลยนะที่เธอจะคว้ารางวัลอย่างไก่ทองอะไรเงี้ยค่ะแม้ว่าเธอนั้นจะได้มีบทบาทสมทบที่โดดเด่นในภาพยนตร์ก็ตามนะคะอ่ะอันนี้ก็เดี๋ยวเรารอดูแล้วกันนะคะไก่ทองก็จัดแทบจะทุกๆปีอยู่แล้วนะคะข่าวที่สิบสองเป็นข่าวของเออพวกเราใครก็ไม่รู้แต่ว่าคนนักข่าวเขาเขียนว่ามีเทพธิดาในวงการบันเทิงคนหนึ่งเธอไม่ได้มีลูกนอกสมรสนะแล้วเธอนั้นก็ไม่มีลูกจริงๆค่ะโอ้บอกบอกมาแค่นี้แต่จริงๆถ้าข้อมูลแค่นี้พวกเราก็จะต้องนึกถึงข่าวลือเนาะเมื่อเมื่อก่อนที่มีข่าวลือแน่นๆนั่นก็คือคุณดิลบานั่นเองเพราะฉะนั้นนักข่าวก็บอกว่าไม่ได้มีลูกนอกสมรสแล้วก็ไม่เคยมีลูกจริงๆด้วยนะคะอ่ะต่อไปแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าเป็นคุณดิลบานี่แอดหวานแอดหวานพูดเฉยๆว่าถ้าให้เรานึกถึงมันก็มีอยู่คนเดียวที่เราต่อจิ๊กซอว์ได้นะคะต่อไปข่าวที่สิบสามเขาบอกว่าซ่งจูเอ๋อกำลังควบคุมอาหารอย่างหนักความวิตกกังวลเกี่ยวกับภาพลักษณ์ของเธอตอนนี้เธอกังวลยิ่งกว่าแต่ก่อนมากเลยโอ้ก็เข้าใจได้วงการบันเทิงจีนต้องผอมแห้งแบบแห้งแบบกระดาษแบนๆเลยอ่ะเพื่อนๆเออเห็นใจ ดาราที่ต้องถ่ายทำซีรีส์แนวย้อนยุคอะไรเงี้ยนะคะ น้องซ่งจูเอ๋อก็เป็นนางเอกที่มีคนแบบเออป้อนทรัพยากรให้เยอะๆ เพราะฉะนั้นน้องก็ควบคุมอาหารไปนะคะ <laughs> โอ้ยแต่ละนะคะผอมแล้วผอมอีกผอมอีกผอมไปอีกนะคะ ต่อไปข่าวที่ สิบสี่ นะคะ เขาบอกว่าทรัพยากรของหยางเฉาเย่นั้นแย่ลงกว่าแต่ก่อนมาก ส่วนใหญ่เป็นเพราะละครที่เธอแสดงไม่ได้รับความนิยมเท่าเดิมนั่นเองนะคะตอนนี้เงียบๆไปนะคะสำหรับคุณหยางเฉาเย่แต่ก็เดี๋ยวต้องรอโอกาสเธอก็น่ารักดีนะน่ารักแล้วก็สวยดี แล้วก็มีฐานแฟนคลับด้วยเพราะเธอก็เป็นในสายไอดอลมาก่อนใช่ไหมล่ะให้กำลังใจแล้วกันนะคะ ข่าวที่ สิบห้า เป็นของหนุ่มหล่อหลี่เซียนค่ะหลี่เซียนยังคงมีตำแหน่งหน้าที่สูงมากในบริษัท ดังนั้นบทละครจึงมักจะถูกส่งผ่านไปที่เขาก่อนนะคะว่าเขาจะเล่นหรือไม่เล่น โอ้อ้าวตกลงโอเค ต่อไปข่าวที่ สิบหก นะคะฐานเจียนซื่อมีทรัพยากรด้านแฟชั่นที่ยอดเยี่ยม และเขาเป็นคนที่ไม่มีใครจะไปแย่งชิงได้ค่ะ โอ้โห ตอนนี้ไปนู่นอยู่นะ ไปเอ่ออะไรนะฉบฉบเฉี่ยวนะคะเฉิดฉายอยู่ในงานแฟชั่นวีคอยู่นะคะฤดูใบไม้ร่วงเนาะ โอ้โห แต่งตัวทำทำ vlog ของตัวเอง โอ้ มีทีมงานไปพร้อมมากคุณฐานเจียนซื่อนะคะ เห็นละ เห็นแวบๆบนโต๊ะอินนะคะแล้วก็มีใน TikTok ก็มีกลุ่มแฟนคลับเนาะแอดวานไปตามอยู่นะคะ ก็ได้เห็นวิดีโอน่ารักน่ารักเออ ของคุณฐานเจนซื่อนะคะ น่ารักดี ข่าวที่ สิบเจ็ด นะคะซ่งเวยหลงค่ะ ยังไม่เลิกลาแฟนสาวของเขา ถึงกับช่วยเขานะ เป็นคนที่ช่วยยกเลิกสัญญากับบริษัทเก่านะคะอืมซ่งเวยหลงมีแฟนแล้วเหรอตายแล้วแต่ <laughs> เออแต่ละแต่ละเอาไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเรื่องเรื่องส่วนตัวใช่ไหมคะอ่ะก็ไม่เป็นไรหนุ่มหล่ออ่ะจะทำไงได้ใช่ไหมเพิ่งรู้จากข่าวซุบซิบเป็นครั้งแรกเลยนะว่าว่าเขายังคงมีแฟนสาวอยู่นะคะอ่ะข่าวที่ สิบแปด ค่ะ ทีมงานของอูเหลยไม่อนุญาตให้อูเหลยนั้นออกกำลังกายกลางแจ้ง หรือว่าฝึกซ้อมหนักเกินไปนะคะอืมอืมถนอมร่างกายหน่อยนะคะ อูเหลยเอ๋ยนะคะ ถึงแม้ว่า ถึงแม้ว่าจะมีสตูดิโอของตัวเองแต่ก็ต้องถนอมร่างกายหน่อยจะออกไปแบบว่าปั่นจักรยานนะคะ ตามท้องถนนอะไรเงี้ยก็เป็นห่วงเนาะอ่ารับงงรับงานเยอะแยะไปหมดนะคะ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นก็ดูแลรักษาตัวเองก็ดีแล้วนะคะ แต่เขาเป็นคนชอบออกกำลังกายเนาะสำหรับอูเหลยของพวกเรานะคะ ต่อไปข่าวที่ สิบเก้า นะคะ เขาบอกว่ามีคู่รักจอมเฟกในวงการบันเทิงในตอนนี้ ซึ่งเอ่อเรื่องราวเกี่ยวกับคู่รักคู่นี้ถูกเขียนบทเอาไว้ล่วงหน้าแล้ว โอ้ยตายแล้วจั่วหัวมาแบบนี้ เนื้อหาก็มีเท่านี้แล้วพวกเราจะรู้ไหมล่ะ ใครที่เพิ่งคบกันในตอนนี้ของวงการบันเทิงจีนบ้างเอ่ยนะคะ ก็ตอนนี้โดนซุบซิบซุบซิบว่าเออได้เหมือนกับถูกเขียนบทเอาไว้ล่วงหน้าแล้วนั่นเองค่ะ มาปิดที่ข่าว ยี่สิบ กันนะคะ ข่าว ยี่สิบ นี้ก็ต้องเดาเนาะต่อจิ๊กซอว์กันเพื่อนๆเขาบอกว่ามีนักแสดงสาวคนหนึ่งในวงการบันเทิงเนี่ยชอบสร้างกลุ่มเล็กๆของตัวเองอยู่เสมอ เธอมีความคิดแปลกๆด้วยจริงๆแล้วเธอค่อนข้างไม่ชอบผู้หญิงที่สวยกว่าในวงการนะ แต่เธอก็มักจะอ้างว่าตัวเองมีความมั่นใจต่ำ เธอจะร้องไห้ต่อหน้าผู้คนจนทำให้ คนอื่นรู้สึกเขินอายไป แต่ว่าเพื่อนๆของเธอนั้นก็จะคอยเข้ามาปลอบใจเธอ ภายนอกแล้วเนี่ยนักแสดงสาวคนนี้ดูเหมือน จะมีบุคลิกที่ดี มีความอบอุ่น มีความร่าเริง ตอนนั้นเธออ่ะไม่ได้อยู่ในวงการบันเทิงนะ แต่ว่าทำงานเป็นทีมงานของทางโทรทัศน์ด้วย ด้วยหน้าตาและบุคลิกที่ดีของเธอ เธอจึงได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก ซึ่งเป็นเหตุผลที่ทำให้เธอสามารถก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงได้ หลังจากที่เธอเข้าสู่วงการแล้วเนี่ย กลุ่มผู้หญิงสวยๆที่เธอเคยทำงานให้ ก็ไม่เพียงพออีกต่อไปแล้ว ทำให้ไม่มีผู้หญิงที่สวยกว่าอยู่ในกลุ่มอีกต่อไป ด้วยบุคลิกแบบนะคะ แบบแมนๆของเธอ เธอจึงได้เพื่อนผู้ชายมากกว่าหลังจากที่เข้าวงการมาแล้ว เมื่อเวลาผ่านไปเนี่ยเธอได้สร้างกลุ่มเล็กๆของตัวเองขึ้นมา แล้วก็มักจะตัดนะคนอื่นๆที่เธอไม่ชอบออกไป อย่างไรก็ตามนักแสดงสาวไม่ได้ดูถูกใครโดยตรงนะ เธอเพียงแค่ทำให้ทุกคนที่อยากเข้าร่วมกับเธอรู้สึกด้อยค่าลงเท่านั้น วงในเนี่ยบอกว่านักแสดงสาวคนนี้มีอดีตแฟนมากกว่าหนึ่งคนทำให้กลุ่มนี้ค่อนข้างกลุ่มเล็กๆของเธอเนี่ยค่อนข้างมั่นคง และเธอก็เอ่อเรียกได้ว่าไม่เคยที่จะเปิดเผยเรื่องความสัมพันธ์ใดๆมาก่อนอย่างแท้จริง ก่อนหน้านี้นักแสดงสาวอีกคนหนึ่งก็เคยเลิกกับเพื่อนสนิทของผู้ชายคนหนึ่งเพราะสนิทกันเกินไป และเธอก็ไม่คิดว่ามีอะไรผิดปกตินะกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น โอ้ยยากโคตรๆเลยเพื่อนๆใครวะเนี่ย <laughs> ใครล่ะเนี่ยนะคะอ่ะล่ะไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมันอาจจะไปต่อจิ๊กซอว์ได้กับเรื่องของใครอะไรยังไง แต่ตอนหลังก็ได้เนาะอ่ะขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆนะคะ ก็ฟังไว้ไปเพลินๆเพื่อนๆค่ะ วงการจีนนะคะ วงการที่มันมายามาคือมาใหญ่โตค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขมากๆ หวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ